เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2567 บริษัท JIB Computer Group จำกัด หรือ JIB แถลงการณ์ขอโทษหลังเกิดกรณีข้อมูลลูกค้ารั่วไหลไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยระบุว่าจากเหตุการณ์ข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลที่เกิดขึ้น มีสาเหตุจากการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตจากนอกบริษัท JIB Computer Group จำกัด และนำข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลการซื้อสินค้าของลูกค้าบางส่วนไปเผยแพร่และสร้างความเสียหาย แม้ว่าทางบริษัทจะมีมาตรการและระบบรักษาความมั่นคงปลอดภัยอยู่แล้วก็ตาม ทางบริษัท JIB Computer Group จำกัด ดำเนินการรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยการยกระดับมาตรการป้องกันและรักษาความปลอดภัยข้อมูล เพื่อเป็นหลักประกันว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ภายใต้การควบคุมภายในของบริษัท จะมีความมั่นคงปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆ รวมถึงมีการจ้างบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security และทีมกฎหมายมืออาชีพเข้ามาร่วมตรวจสอบและแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อเพิ่มความมั่นใจในมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลให้มากยิ่งขึ้น ตามที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำหนด ดังนี้ 1. ปรับปรุงมาตรการด้านความมั่นคงปลอดภัย บริษัทมีการดำเนินการปรับปรุงการป้องกันการเข้าถึงและการทำปิดบังข้อมูลสำคัญในระบบสารสนเทศและเว็บไซต์ รวมถึงปรับปรุงระบบเครือข่ายและโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทให้แข็งแรงมากขึ้น 2. แต่งตั้งคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัย บริษัทได้แต่งตั้งคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัย เพื่อดำเนินการร่วมงานกับเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อควบคุมดูแลการดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นไปตามกฎหมายและมาตรฐานสากล 3. ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของบุคลากร บริษัทดำเนินการจัดอบรมให้พนักงานทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความมั่นคง ปลอดภัย และความสำคัญของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกต้อง 4. การเยียวยาและการแสดงความรับผิดชอบ เราตระหนักถึงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับท่าน และเรามุ่งมั่นที่จะแสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่และเหมาะสม เพื่อเยียวยาความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับท่าน รวมถึงการให้ข้อมูลและคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น 5. ทางบริษัทไม่มีนโยบายให้พนักงานทักหาลูกค้าเพื่อขอคืนเงินคืนสินค้า หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลใดๆ และหรือหากมีการแจ้งให้ทำธุรกรรมทางการเงิน โปรดสังเกตที่ชื่อบัญชีธนาคารของบริษัททุกธนาคาร จะเป็นชื่อบัญชี JIB Computer Group จำกัดเท่านั้น หากพบพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ โปรดอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด หากมีข้อสงสัยสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Call Center 02 017 4444 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง บริษัท JIB Computer Group จำกัด ขออภัยอีกครั้งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอให้ลูกค้าทุกท่านโปรดมั่นใจว่าบริษัทจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาความปลอดภัยของข้อมูลของท่าน และสร้างความมั่นใจในการใช้บริการของเราต่อไป โดยท่านสามารถศึกษาวิธีการป้องกันเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท